ไมโครโฟนที่พวกคืนโอเคพร้อมไหมครับเดี๋ยวต้องทำเสิมวลชนก่อนว่าของแบบว่าสัญญาณยังไม่เข้าไมค์ได้ยินไหมครับฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ดีกว่านะโอเคครับว่าไงลูก ครับเดี๋ยวก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอแถลงข่าวแป๊บเดียวครับให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาฉลองด้วยกันนะครับชาประชาชนครับที่พี่สื่อมุลชนพร้อมไหมครับครับกรับสวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อนเสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสําหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวผลเลือกตั้งระยองเขต3ของพรรคก้าไกลนะครับก็ ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับรว่าพรรคก้าวไกลได้ประมาณ4 0,000คะแนนนะครับไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่1 4พฤษภาคมมาประมาณ11,000คะแนนถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้มีผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับเมื่อวันที่1 4พฤษภาคมเราได้มา30%นะครับคราวนี้เราได้มา6 0เเกินครึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตนะครับในการหาเสียงอย่างไม่เหน็ดไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณทีมงานของพรรคอาสาสมัครสมาชิกทีมงานจังหวัดเพื่อนสอส,อสกว่า30ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับเราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับเป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไปจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศะทอนครับต่อไปนี้ก็คงจะมีเวลาเฉลิมฉลองกันนะครับแล้วผมก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเพื่อไปบัญชาการการถแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับในฐานะฝ่ายค้านนะครับไม่ได้ฐานะเพื่อที่จะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลวันที่11กับ12นะครับก็ฝาก พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ช่วยติดตามการทํางานของเพื่อนของผมในสภานะครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์สําหรับสมาชิกพักก้าวไกลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับเราจะมีประชุมวิสามัญพักประจ,จําปีนะครับวันที่24กันยายนนะครับก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองชัยชนะรั้งแรกของเราหลังเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคมร่วมกันทางเพจของพักก้าวไกลก็จะ ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งครับณนะตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอโอกาสนะครับมีเพื่อนสสอ,อยู่หลายคนนะครับแต่ว่าเวลาอาจจะมีจํากัดแล้วก็ได้ทราบม,มาจากกองอำนวยการเลือกตั้งว่าอยากจะให้มี2ท่านได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับคนแรกก็ต้องขอให้อดีตสสของเราคุณไอซ์นะครับได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ขอ ปิดท้ายด้วยสอส,อสอคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองครับยเชิญครับครับขอบคุณทุกท่านครับก็สิ่งแรกเลยนะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนของผมนะครับสอสอนะครับโยธพงศธรอย่างไม่เป็นทางการนะครับซึ่งเราก็ทํางานกันหนักมาพอสมควรนะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่อยากจะฝากพี่น้องสืง่อมวลชนก็คือขอบคุณทุกกําลังใจ นะครับที่มีเสียงตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนมอบมาให้ผมรวมถึงกำลังใจในการเดินหาเสียงครั้งนี้ที่เราทำงานกันอย่างหนักห่วงนะครับเราต้องการจะรับใช้พี่น้องประชาชนต่อนะครับเราอยากเห็นจังหวัดระยองเป็นสีส้มเราก็ทำสำเร็จแล้วขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับทำให้วิถีของประชาธิปไตยสมบูรณ์ ในพื้นที่นี้ครั้งส่วนเรื่องของผมนะครับก็ปล่อยให้เป็นตามกระบวนการผมยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้นะครับทุกๆทุกๆเรื่องนะครับยินดีที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับในรูปแบบของคนธรรมดานะครับเราจะมผมจะไม่ไม่ใช้เอกิทธิ์ในการเป็นสมาชิพาผู้แทนในการไปต่อสู้นะครับสุดท้ายก็ต้องอบอกพี่น้องประชาชนครับว่ายังไงก็ตามผมและุณโยน จะเคียงข้างการพร้อมทีมสส,สท่านอื่นในจังหวัดระยองทํางานอย่างเข้มแข็งแน่นอนครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีชาวแกลงเขาเชะเมาทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับอันดับแรกต้องขอขอบคุณกว่า4ี่0มืคะแนนที่พ่อแม่พี่น้องชาวแกลงเขาเชมเมาให้พร้อมไว้วางใจผมและพักก้าวไกล และต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวแกลงเขาเชมเอาทุกคนที่ออกมาท้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าท่านจะก,กาเบอร์ไหนผมพร้อมที่จะเป็นผู้แทนราษฎรของชาวแกลงเขาเชมเอาทุกคนจากวันนี้ไปนะครับผมจะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องไม่หายไปไหนแน่นอนลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อขอบคุณทั้งสี่หมื่นคะแนนเพื่อขอบคุณอีกหลายๆคน พี่แม้จะไม่ได้เลือกเราจะทำความเข้าใจกับทุกๆคนให้มากขึ้นและพร้อมจะทํางานแก้ไขปัญหาให้ทุกคนผมมีภารกิจ4สอที่คุณทิมพิธาฝากผมเอาไว้ผมจะผลักดันต่อเนื่องแน่ตั้งแต่สอที่1นึงเรื่องสาธารณสุขที่ตัวเลขบุคลากรทางการแพทย์ต่อประชากรของระยองต่ากว่าเกณฑ์มาตรฐานทั้งทั้งที่ตัวัระยองเป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศเรื่องนี้ ผมจะทวงความเป็นธรรมให้ชาวระยองให้ชาวแกลงเขาเชมเาอย่างแน่นอนต้องเพิ่มอัตราส่วนให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้ดีกว่านี้รวมถึงบุคลากรจางก,การแพทย์วันก่อนผมไปโรงพยาบาลแกลงกับคุณโรงได้พบว่ามีบุคลากรจางก,การแพทย์อีกหลายคนนะครับที่ทํางานหนักแต่กลับได้ค่าจ้างรายวันอันนี้ก็ไม่เป็นธรรมกับบุคลากรจากการแพทย์ดังนั้นจะต้องแก้ไขปัญหารเรื่องนี้ให้ได้เพื่อให้บุคลากรทางก,การแพทย์ ไม่ทํางานหนักจนเกินไปให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงนะครับเรื่องที่2เรื่องสวัสดิการโดยเฉพาะสวัสดิการผู้สูงอายุเราพักก้าวไกลผมและอีกร้อยห้าสิบสอสอพร้อมสู้เรื่องนี้เพื่อไม่ให้ผู้สูงอายุต้องมาเสียเวลาพิสูจน์ความจนเพื่อป้องกันการตกหล่นจากสวัสดิการที่ควรได้รับเรื่องที่3เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่ผมต่อสู้ร่วมกับพี่น้องชาวเขาชะเมองมาตลอด20กว่าปีที่ผ่านมา อย่างที่ท่านทราบผมต่อสู้รมกับลุงนรินในการปกป้องเขาชะอางกลางทุ่งเมื่อ22ปีก่อนจนถึงทุกวันนี้ผมพร้อมที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของแกงและเขาชมเมาทั้งภูเขาแม่น้ําและทะเลให้ดีกว่าเดิมกฎหมายทุกตัวที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น p r t r ที่จะควบคุมจํากัดการเคลื่อนย้ายสารเคมีอันตรายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้อ,ของกับสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกร้อนเรื่องต่างๆผมพร้อมผลักดันเต็มที่ เรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สี่นะครับเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรนักศึกษาเศรษฐกิจสร้างสรงสรการท่องเที่ยวแกงเขาสมอมีหลายท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากตั้งแต่ภูเขาจดทะเลรวมถึงมีคนที่เก่งๆที่จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเทศซาซิมิปลาไทยที่เก่งมากปลาไทยทำซาซิมิอร่อยไม่แพ้ปลาต่างชาติเรามีแม่ครัวพ่อครัวที่ทำอาหาร ได้น่าสนใจสืบทอดความรู้ความสามารถในการผลิตในการทําอาหารทั้งที่เป็นพื้นถิ่นและที่มีการต่อยอดได้หลากหลายนะครับรวมถึงเครื่องดื่มเรามีบูเวอร์นักต้มเบียร์มีคนทำไวน์มีคนทําสุราก้าวหน้าที่มากฝีมือในพื้นที่ดังนั้นประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวต้องการไม่ว่าจะเป็นเหลท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่พักที่ดีอาหาร อร่อยเครื่องดื่มที่โชวรสรสชาติของอาหารสะท้อนเอกลักษณ์ของท้องถิ่นทั้งหมดนี้จะดึงดูดนักท่องที่วกลับมาให้ได้จากตัวเลขเดิม7ล้านเหลือ2ล้านเราจะต้องผลักดันกลับไปที่7ล้านให้ได้และจะต้องเดินหน้าให้มากกว่า7ล้านในอนาคตไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้าหรือฝ่ายรัฐบาลเรื่องนี้สามารถทําได้ด้วยความร่วมมือร่วมมือจากทุกๆฝ่ายดังนั้น 4. สอบผมเดินหน้าเต็มที่อย่างแน่นอนรวมถึงเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนร้องเรียนผ่านเพจคุณไอ้นครชัยที่ผ่านมาผ่านเพจก้าวไกลระยอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคน้ำไม ah ่ e, ไหลไฟไม่สว่งางทางไม่สะดวกเรื่องปัญหาที่ดินที่เขาชะเมาเรื่องพามาพี่น้องประมงพอรบประมงเราเตรียมพร้อมเข้าสภาเรื่องที่ดินที่เขาชฉเมาเราเข้าสภาไปแล้วสัปดาห์ก่อนเรื่องอื่นๆที่มีเรื่องน้องเรียนเข้ามาเดี๋ยวเราจะทํารายงานให้ประชาชนได้ทราบว่าเรื่องไหนมีขามคืบหน้าอย่างไรทุกเรื่องทุกกรณีที่พม่พี่น้องฝากผมเอาไว้ตลอดเส้นทางในการลงพื้นที่กว่า3 0วัน ไม่มีตกล่นอย่างแน่นอนครับพร้อมทำง,งานทันทีขอบคุณครับ,บครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเ,เพื่อนเพื่อสื่อมวลชนนะครับที่ติดตามทำข่าวในช่วง ห้าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะต้องขอโทษทุกท่านด้วยถ้าเ,าเมื่อกี้มีการถแถลงข่าวผ่านซ่ออื่นไปก่อนตอนแรกนึกว่ากรกตจะนับเสร็จประมาณสี่ทุ่มปรากฏว่านับเสร็จเร็วพอออกสองรายการเสร็จปุ๊บก็เลยลงมาถแถลงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอฝากไปยังพี่น้องประชาชนครับสําหรับท่านที่เคยเลือกพักก้าวไกลามาก่อนแล้วนะครับผมก็อขอขอบคุณท่านแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทําให้ท่านผิดหวังนะครับสําหรับอย่างน้อยพอที่จะอนุมานได้ว่า อีก1 1 0 0 0คะแนนที่ไม่เคยเรื่องพรรคเก้าไกลมาก่อนแน่นอนนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวก้าวไกลครับอย่างไงแล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่เป็นพรรคของมวลชนในอดีตท่านอาจจะมีเรื่องที่เห็นด้วยกับเราหรือไม่เห็นด้วยกับเราพรรคเราเป็นพรรคมวลชนที่พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้หวังว่าท่านเข้าสู่ครอบครัวพรรคก้าไกลแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนลเลยลไม่กลับไปที่อื่นแล้วนะครับอยู่นนกันในการตาวตาครัาเราไปครับ ครับสุดท้ายนี้เราก็จะสะสมชัยชนะไปเรื่อยๆครับหวังว่าผลของการเลือกตั้งครั้งนี้จะทําให้มีกําลังวังชามีกําลังใจในการทํางานมากขึ้นแล้วก็หวังว่าจะเป็นกระดุมเม็ดแรกสู่แคมเปญในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยครับขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอจบการแถลงข่าวครับ อ้าวไหนขอเสียงตบมือดังๆยาวๆให้สาวๆคนต่อไป,ปเป็นโยมของเหน่อยแล้ว